ยุบแน่พรรคภูมิใจไทย หลังพบหลักฐานบิ๊กเนม สุมหัววางแผน บัญชาการ ฮั้วสว เชื่อว่าไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่าพรรคภูมิใจไทยจะถูกยุบง่ายๆขณะเผชิญวิบากกรรมอย่างเรื่องเขากระโดงรถไฟฟ้าสายสีส้มนอมินีบุรีเจริญคอนสตรักชั่นหรือแม้แต่เรื่องสนามกอล์ฟเขาใหญ่ของตระกูลชาญวีรกูลยังรอดมาได้แบบชิวๆแต่วันนี้ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นเพราะความเหลิงในอำนาจถึงขั้นวางแผนบัญชาการการฮั้วสวแถมยังย่ามใจจะเลี้ยงใหญ่ฉลองจนกลายเป็นหลักฐานมัดตัวบรรดาบิ๊กเนมของพรรควันนี้เจดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับหลังจากที่ DSI ได้รับคดีฮั้วสวเป็นคดีพิเศษสังคมก็ได้เห็นว่าบรรดาเหล่าสวสีน้ำเงินออกอาการร้อนรนนั่งไม่ติดพยายามแก้เกมด้วยการโจมตีร้องเรียนใครต่อใครไม่เว้นแม้แต่รัฐมนตรียุติธรรมจนทำให้นายทวีถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีฮั้วสวแถมพรรคการเมืองใหญ่อย่างภูมิใจไทยซึ่งถูกครหาว่าเกี่ยวข้องกับการฮั้วสวก็ยังออกอาการร้อนตัวไปด้วยนั่นยิ่งทำให้สังคมมั่นใจว่าฮั้วแน่ๆเกี่ยวข้องแน่นอนและจากการตรวจสอบเชิงลึกของ DSI ผ่านระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์และใช้เทคโนโลยี AI ขั้นสูงก็พบหลักฐานมากมายที่สามารถเชื่อมโยงบุคคลทั้งเครือข่ายทั้งขบวนการแทบจะทุกขั้นตอนได้แก่เส้นเงินประวัติการรับโอนเงินในช่วงเดือนที่มีการเลือกตั้งข้อมูลโทรศัพท์วันเวลา location ที่กลุ่มฮั้วใช้ติดต่อกันในเดือนเลือกตั้งกว่า 30,000 รายการที่สัมพันธ์กับเส้นเงินตำแหน่งของโทรศัพท์ที่เผลอเปิดเครื่องไว้ในคืนก่อนวันเลือกตั้งทำให้รู้ว่าใครพักในโรงแรมเดียวกันที่ไหนบ้างการใช้ AI วิเคราะห์ภาพจากกล้องวงจรปิดของกกต.ในระหว่างการเลือกตั้งการใช้ AI วิเคราะห์ภาพวิดีโอจากสื่อมวลชนว่าใครเดินทางมารถคันเดียวกันใครถ่ายรูปร่วมกันใครพูดกับใครแต่สำหรับข้อมูลล่าสุดที่จะนำไปสู่การปฏิบัติการยุบพรรคภูมิใจไทยนั้นก็คือก่อนการเลือกสวมีการประชุมวางแผนฮั้วโดยการนำวิชาสถิติมาใช้ในการคำนวณความเป็นไปได้ว่าหากต้องการฮั้วสวเข้ามาให้ได้120 คนจะต้องใช้คนมาช่วยโหวตมากขนาดไหนการโหวตต้องโหวตเท่าไหร่การโหวตต้องโหวตอย่างไรเพื่อให้บุคคลเป้าหมายชนะเข้ารอบระดับอำเภอผ่านระดับจังหวัดและชนะสวระดับประเทศและจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการจ้างขบวนการฮั้วที่สำคัญบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการวางแผนใช้วิชาสถิติดันเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของภูมิใจไทยและเป็นถึงรองประธานสภาซะด้วยคนผู้นี้จบการศึกษาสาขาสถิติและได้นำพากลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติมาร่วมวางแผนสุมหัวกับเจ้าของพรรคตัวจริงและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและผลการทำงานก็เป็นไปตามแผนสามารถกวาดตำแหน่งสวเข้ารังหนูได้มากกว่า120 คนเฉพาะผู้สมัครจากบุรีรัมย์ก็สามารถเข้ามาเป็นสวได้ถึง14 คนแต่สิ่งที่ภูมิใจไทยพลาดไปก็คือการคิดคำนวณค่าใช้จ่ายในการฮั้วสวซึ่งประเมินไว้ที่ 500-600 ล้านบาทแต่ถึงเวลาปฏิบัติการจริงอาจมีการต่อรองราคาในการช่วยฮั้วจนสุดท้ายงบประมาณบานปลายถึง 1,000 ล้านบาทเศษและนั่นจึงทำให้ภูมิใจไทยไม่มีวันยอมถอยในเรื่องสวเพราะไม่มีวันยอมเสียเงินมหาศาลไปฟรีๆแต่การพลาดที่โชคร้ายที่สุดกลับเกิดจากความโอหังย่ามใจและชะล่าใจของแกนนำพรรคและเจ้าของพรรคตัวจริงอย่างนายเนวินที่นัดให้สวสีน้ำเงินพร้อมกับสวที่อยากเข้าร่วมกลุ่มมาชุมนุมฉลองความสำเร็จการฮั้วกันที่โรงแรมพูแมนซอยรางน้ำซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการทางการเมืองของภูมิใจไทยและงานแบบนี้มันก็ไม่มีใครคิดจะปิดสัญญาณโทรศัพท์มือถือซะด้วยถ่ายรูปแลกไลน์ส่งภาพกันสนุกสนานและกลายเป็นหลักฐานสำคัญในที่สุดเพราะ DSI สามารถตรวจพบสัญญาณมือถือของสวหนึ่ 150 กว่าคนไปรวมตัวกันที่พลูแมนพร้อมกันป่านนี้ครูใหญ่เนวินอาจมองข้ามเกมมรณะฮั้วสวไปแล้วเพราะรู้ดีว่าไม่รอดแน่ครูใหญ่เนวินอาจกำลังหาทางให้ลูกชายตัวตายตัวแทนอย่างนายชัยชนกยังเหลือโอกาสทางการเมืองโดยการให้ชิงลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเพื่อลุ้นให้รอดจากการถูกตัดสิทธิการเลือกตั้งและถูกตัดสิทธิทางการเมืองแต่หากแก้เกมไม่ทันก็อาจเป็นการปิดฉากจากลาไปพร้อมกันทั้งคนทั้งพรรคพร้อมกับกลายเป็นตำนานการเมืองโลกโด่งดังฉาวโฉ่ไปทั่วโลกจากมหากาพย์โคตรฮั้วสวโดยพรรคภูมิใจไทยติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ